สวัสดีครับ เจอกับผมแม็กกี้ในรายการ Lancer Fix นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาอธิบายว่าทำไมตัวไฟ SRS เนี่ยมันลบออกไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเอาออกไม่ได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมยังหาวิธีที่จะรีเซ็ตหรือไม่ก็เอามันออกไม่ได้นะครับ ผมก็ได้ยินมานะครับว่าหลายคนเนี่ยเขาเอาตัวหลอดไฟของไฟ SRS เนี่ยออกเลยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมไม่อยากทำแบบนั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับตัวไฟ SRS มันกำลังโชว์ นั่นก็หมายความว่าตัวถุงลมนิรภัย สายรัดนิรภัย หรือไม่ก็เบาะคนขับรถนะครับ มันมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกตินะครับ ถ้ารถคุณผู้ชมมีไฟตัวนี้โชว์ขึ้น มันก็ยังเป็นปกติอยู่นะครับ เพราะว่าที่รถผมมีไฟตัวนี้โชว์ก็เพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่าผมต้องถอดขั้วลบของตัวแบตเตอรี่ออก แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 นาที ก่อนที่ผมจะสามารถเอาตัวเบาะรถออกได้นะครับตอนนั้นผมก็เอาเบาะออกเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้เอาขั้วลบของตัวแบตเตอรี่เนี่ยออกก่อน ไฟ SRS มันก็เลยขึ้นมาเลยนะครับ แล้วผมก็ไป search ค้นหาในอินเทอร์เน็ตวิธีการเอาไฟ SRS ออก ผมก็ลองหมุนพวงมาลัยไปขวาสุดซ้ายสุด มันก็ work นิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็กลับมา มันไม่ make sense เลยนะครับ ก็มีหลายคนที่มีปัญหานี้เหมือนกันนะครับ ก็นะครับก่อนที่คุณผู้ชมจะเอาพวกถุงลมนิรภัย พวกสายรัดนิรภัยอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ก็ควรที่จะเอาขั้วลบของตัวแบตเตอรี่ออกก่อน ถ้าไม่งั้นนะครับ ตัวไฟ SRS มันก็จะขึ้นมา และคุณผู้ชมก็ต้องอยู่กับมันทุกวันนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนพวกสายรัดนิรภัยสำหรับข้างหลังนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่ามันจะมีสายไฟเหมือนพวกสายรัดนิรภัยข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันไม่มี คุณผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องถอดขั้วลบของตัวแบตเตอรี่สำหรับสายรัดนิรภัยข้างหลังนะครับ แล้วช่วงสุดท้ายผมก็ทำความสะอาดพวกล้อนิดหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับผมก็มีสายรัดนิรภัยสำหรับข้างหลังนะครับ อันนึงสำหรับตรงกลางแล้วอีกตัวหนึ่งสำหรับด้านซ้าย เราก็มาลงมือทำเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนพวกนี้เพราะว่าเจ้าของคนเก่าเนี่ยเขารักษาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันก็ขาดเป็นผุยไปเลยนะครับ เหมือนมีหมามากัดอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ทำให้ตัวนี้ขยับไปมาไม่ได้ ผมก็ใช้กรรไกรตัดออกแล้วก็ใช้ไฟรนนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็สามารถขยับตัวนี้ไปมาได้นะครับ ผมก็ทำแบบนั้นเป็นแค่สำหรับชั่วคราวนะครับ ผมคิดว่าผมจะซื้อสายรัดนิรภัยใหม่และผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ มันก็หลุดออกไปข้างบนแล้วนะครับ ก็บีบแล้วก็ดันมันขึ้นไปนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีสายไฟเลยคุณผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องถอดขั้วลบของตัวแบตเตอรี่ออกนะครับ ผมเดาว่ามันจะออกไปทางนี้นะครับ ดูเหมือนว่าผมสลับตัวสายนิรภัยนะครับ ผมก็เพิ่งสลับพวกสายนิรภัยอีกทีนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้มันเป็นผุยๆออกมา เราก็เอาไฟแช็กเนี่ยครับลนมันเลย ก็นั่นแหละครับ เปลี่ยนสายรัดนิรภัย ล้างล้อนิดหน่อย ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ